กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับดาบผมก็จะเป็น100จะ103แล้วนะครับ เวล คือ buff ปาร์ตี้มา100%เนี่ยผม1วันนี้ผมได้ประมาณเกือบ10เวลนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจ ตัวคำไหว้วาน ของทหารนะครับหน้าประตูนะครับก็จะเป็น quest 90นั่นเองนะครับภารกิจที่เหมาะสมนะครับ อันนี้ไม่มีเนาะ ภารกิจที่ทั้งหมดแล้วกันครับ อ่ะ ก็คือ quest มันจะชื่อว่าคำไหว้วานของทหารยามนะครับก็ จะเป็น quest 90นะครับแล้วก็จะให้เราไปตีทางด้านของตัวถ้ำเทแดนใต้ นะครับกดแผนที่ขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันจะบอกว่าให้เราไปตีตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติใครเป็นมือใหม่นะครับให้ดูตามผมแล้วกันนะครับก็คือกดไปที่ขยายแผนที่ ถ้ำเทแดนใต้จะอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งยาวๆครับทุกคนนะครับวิ่งยาวๆเลยนะ โอเคครับพอมาถึงตรงนี้ไม่ต้องไปคุยเลยครับคือเดินเข้าไปเลยครับทุกคน ปุ๊บมันก็จะโหลดนะครับ พอมันโหลดมาหน้านี้ปุ๊บนะครับไม่ต้องตกใจครับทุกคนนะครับแมปมันวิ่งง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณวิ่งตรงยาวๆครับตามทางได้เลยครับ ถ้าเป็นแมปสมัยก่อนๆนู้นเนี่ยมันยากใช่ไหมครับแต่แมปทุกวันนี้เขาปรับให้มันวิ่งง่ายขึ้นนะครับ ตรงตามทางไปเลยครับทุกคนนะครับ วิ่งง่ายๆนะครับ จะเห็น สะพานไม้แบบนี้ก็เดินขึ้นไปเลยครับ นะครับ เรียบร้อยครับก็มองไปทางซ้ายครับถึงเลยครับผมทุกคนนะครับ พอถึงปุ๊บนะครับก็มารับ quest ที่คำไหว้วานของทหารยาม นะครับ ปุ๊บนะครับจากนั้นก็รับซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วเขาจะบอกว่าให้เราไปตี ไปปราบธิดาอเวจีและเก็บรวบรวมกระดูก ของสหายให้ครบ7ชิ้น นะครับก็อยู่ข้างในนะครับ ถ้าคุณเป็นอาธรรมนะครับก็ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องซื้อเลยนะครับแผนที่ ให้วิ่งตรงมาครับผม ให้วิ่งตรงมาปุ๊บนะครับมันจะมีทางบังคับก็คือเดินตามห้องไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้มันจะออกมาเป็นห้องโถงใหญ่ใช่ไหมครับ ก็หมุนจอไปทางขวาครับปุ๊บจะเห็นทางแยกทางนี้เลี้ยวขวาเข้าไปครับ พอเห็นทางเลี้ยวขวาเข้าไปปุ๊บเดินไปเรื่อยๆตามทางครับผม เดินไปตามทางปุ๊บเจอกับทางลาดชันเป็นไม้ นะครับลาดชันเป็นไม้ปุ๊บใช่ไหมครับ ถ้าใครมี8ตัวเนี่ยก็ยืนรอก่อน นะครับจะเห็นว่าเขาฟาร์มกันอยู่นะครับ ถ้าใครมี8ตัวก็ยืนรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่หมอผมมาถึง โอเคครับหมอผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ดูจากสายตาไม่น่าจะมีที่ว่างเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นรองครับ มันเป็นรองหมดเลยถ้าในกรณีแบบนี้นะครับมันก็จะมีที่อีกที่หนึ่งแล้วกันถ้าตัวธรรมดาไม่ว่างให้วิ่งย้อนกลับมาข้างบนครับทุกคน ย้อนกลับมาปั๊บตรงเนี้ยคือทางแรกที่เราเดินมาใช่ไหมเราเลี้ยวขวาครับ พอเลี้ยวขวาเสร็จเนี่ยให้มองไปทางซ้ายนะครับมันจะมีแท่นตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นตัวธรรมดาเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมจะเอาดาบไม่ใช่ดาบดาบผมอยู่นี่อะไรล่ะโอ้หมอผมนะครับวิ่งมานะครับเรียบร้อยนะครับหมอผมวิ่งมาถึงแล้วนะครับก็ตีเลยครับเอา7ตัวใช่ไหม เอา7ตัวก็ใส่เลยครับทุกคนดูซิว่ากี่ตัวมันจะ drop ทุกคน2ตัวแล้วนะ ตีตาย2ตัวแล้วนะครับ ตีตาย3ตัวนะครับยังไม่ drop นะครับ ตีตาย4ตัวก็ยังไม่ drop ครับเดี๋ยวดูว่า rate การ drop ของ quest เนี่ย ตีตายกี่ตัวถึงจะ drop นะครับ ตัวนี้ตัวที่5นะครับ ตัวที่5 drop หรือเปล่า ก็ยังไม่ drop ครับตัวที่5น่าจะ10ตัว drop ทีหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจเนาะ ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วครับ quest นี้นะครับ น่าจะประมาณ10ตัว ตัวที่6ก็ยังไม่ตัวที่7ก็ยังไม่ drop ครับ ตัวที่7ตัวที่8ก็ยังไม่ drop นะครับน่าจะ10ตัวตัวที่9ก็ยังไม่ drop ครับ ตัวที่10โอเคครับผมก็ rate อัตราการ drop อยู่ที่ประมาณ10ตัวต่อ1 quest นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ทำ ครบ7อันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ทำอะไรต่อไปนะครับ โอเคครับก็ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะเพราะว่าผมบู๊ตัวเดียวนะครับก็ได้ทั้งหมด7อัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ หลังจากที่เราตีเสร็จแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าให้เรานะกลับไปคุยกับทหาร ยามนะครับก็จะต้องเดินสวนออกไปนะครับ เนาะถ้าคุณ warp กลับเนี่ยมันจะอันนี้นะครับ ถ้าคุณ warp กลับปั๊บเนี่ยมันจะทำให้นะครับ warp กลับเมืองฮอนมันเลยนะครับ คุณจะต้องเดินสวนนะครับก็ง่ายๆเลยครับ เมื่อกี้เรามาจากทางขวาใช่ไหมครับเราก็เลี้ยวขวา นะครับเดินสวนออกไปเลยนะครับ เดินสวนไปปั๊บนะครับแล้วก็จะเจอทางห้องโถงใหญ่ใช่ไหม เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็เลี้ยวซ้ายครับง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปใช้แมปนะครับอันนี้คืออธรรมนะ ย้ำว่าอธรรมนะครับถ้าเป็นธรรมะน่าจะสวนทางกันเนาะ ธรรมะน่าจะเดินซ้ายรัวๆนะครับอธรรมเดินขวาครับ นะครับทีนี้เดี๋ยวมันจะติดบั๊กอยู่นะครับ มันจะติดบั๊กคือมันอาจจะไม่ warp ใช่ไหม มันไม่ warp ใช่ไหมครับทุกคนอันเนี้ย ไม่ warp นะครับก็ ผมจะออกแบบเท่ๆให้ดูด้วยกันครับโดยการ skill 60เฮ้ยไม่ออกอะทุกคน มันต้องออกดี เฮ้ยมันไม่ออกอะเฮ้ยมันไม่เท่เลยทุกคน ผมยืนช้าก็ได้เฮ้ยมันออกไม่ได้ทุกคน ขอร้องโอ้โหก็จะออกได้ โอ้ นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วออกมาแล้วนะครับก็กดยืนยันภารกิจ นะครับจากนั้นก็ เราก็จะต้องไปหาเท่าลูกคิดตัวนี้ใช้ยันฮอนบันได้ นะครับ เสร็จปุ๊บมาใช่ไหมครับแล้วก็ไปหาเท่าลูกคิดนะครับตามที่คำสั่งของตัวเฟซบอกนะครับ เสร็จปุ๊บมานะครับ เราก็จะเสียเงิน10ล้านสลึงนะครับหรือ 10M นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็น่าจะต้องไปหากับทางด้านของตัว นำโลงไม้ไปให้ทหารยามแดนใต้ก็ต้องวิ่งอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผมวิ่งกลับมารอบ2เพื่อที่จะมาคุยกับทหารยามแดนใต้นะครับ คุยปั๊บเสร็จนะครับแล้วก็ไปไหนต่อครับ กลับไปที่ประมุขฮอนบันโอเคครับก็ กูเดินมาตั้งไกล โอ้โหกลับไปกลับมานะครับหลังจากที่วาร์ปกลับมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปหากับ ไปหาตัวทางด้านของ ประมุขฮอนบันนะครับจากนั้นก็ส่งครับผม ส่ง quest ปั๊บนะครับมันจะให้ทางด้านของตัว EXP มานะครับ33 ล้านแล้วก็ตัว ปาน90นะครับซึ่งในราคา 10M นะครับ ถ้ากดใช้ก็0สลึงนะครับเพราะเราเสียตังค์ไปแล้วนะครับ ที่ขวาปุ๊บนะครับก็ปานจะโผล่แล้วนะครับอันนี้ควรจะทำ เกือบทุกอาชีพแล้วกันเนาะถ้าเป็นหมอบูก็ควรจะทำด้วย อัพไปเลยครับผมอันนี้ผมลืมบอกทีครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ90เนี่ยดองปานไว้ก่อนสัก20แต้มแล้วกันครับเพราะว่า ขั้นของ90ไป100เนี่ยมันจะ20แต้มพอดี20ขั้นพอดีครับ นะครับแล้วก็คุณค่อยเอามาลงปาน80ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็น่าจะต้องอัพให้มันเต็มเพราะว่าไม่งั้นผมจะเปลี่ยนคลาสไม่ได้นะครับก็อัพไปเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ไปเปลี่ยนคาท่าต่อนะครับอันนี้ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับทางด้านของ quest 90 นะครับคำไหว้วานของทหารยามแดนใต้นะครับก็ quest นี้จะได้ปาน 90 มาเราขอเรียกว่าปาน 90 แล้วกันนะครับเพราะว่าเลเวล 90 ถึงทำได้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมช่อง IronHide Official ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ